และกล่องนี้ที่รอคอยก็มาถึงกันแล้วนะครับ เรามาลุ้นกันเลยนะครับว่าข้างในนะครับมีอะไรบ้างนะครับ เหรียญอะไรบ้างนะครับ อยู่ในกล่องนี้นะครับ วันที่ สิบสี่ นะครับ วันนี้วันที่ สิบสี่ เมษายนนะครับเพื่อนๆมาลุ้นกันว่าในกล่องนี้มีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับมาลุ้นกันเลย สินค้าที่รอคอยนะครับ เพื่อนๆก็ตั้งหน้าตั้งตารอสินค้าในกล่องนี้กันเลยนะครับ นานมากแล้วนะครับที่ไม่ได้มานะครับ เทเลยนะครับเทเลยหนักมากครับหนักมาก มากครับหนักมากครับ ห่อกันมาอย่างดีนะครับเดี๋ยวขออย่านี้นิดนึงครับปึ้งเลยนะครับหนักอึกอย่างนี้เลยนะครับ โอเค มาดูกันนะครับ ว่าในกล่องนี้มีอะไร ส่งมาจากจังหวัดไหนนะครับเดี๋ยวดูให้นะครับส่งมาจาก ส่งมาจากจังหวัดนะครับ หาก่อนนะครับแป๊บเดียว ส่งมาจากของคุณวันธงนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับคุณวันธงส่งอะไรมานะครับ นี้มีอะไรครับ ลูกค้าใจดีมีแถมเหรียญมาด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ แถมเหรียญมาด้วยสามเหรียญนะครับ ต่อไปเลยนะครับ มีอะไรเอ่ย อยู่ในกล่องอะคริลิกด้วยนะครับเพื่อนๆ อยู่ในกล่องอะคริลิกด้วยนะครับเรามาลุ้นกันเลยนะครับในนี้มีอะไรเอ่ยในกล่องอะคริลิก โอ้ไม่นะครับนี่ก็คือเหรียญพญาครุฑนะครับเพื่อนๆ เหรียญพญาครุฑนะครับอยู่ในกล่องอะคริลิกเลยนะครับส่งมานะครับขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะครับ นี่ก็คือเหรียญพญาครุฑนะครับที่ติดขายเหรียญละห้าสิบบาทนะครับ สภาพใหม่นะครับสวยนะครับโอเคถัดไปเลยนะครับ ลูกค้าเก็บรักษามาอย่างดีเลยนะครับเรามาดูกล่องถัดไปเร็วๆด่วนๆนะครับว่ามีอะไรในนี้บ้างนะครับ โอเค ในนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญสิบบาทสองสีนะครับเพื่อนๆเหรียญสิบบาทสองสีนะครับ ลายแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ซื้อมาสิบห้าขายสามสิบนะครับ สนใจสั่งได้นะครับมาเยอะเลยเลยครับ ซื้อมานะครับลายแปลกๆนะครับซื้อมาลายแปลกๆนะครับซื้อสิบห้านะครับขายสามสิบบาทนะครับเดี๋ยวได้ดำเนินการนะครับ โอเคครับ สวยมากครับลายแปลกครับ